มาครับผมแซ่บๆวันนี้นะครับ เป็นซุปเห็ดนะทุกคน ซุปเห็ดรวมนะครับกับนี่คือเก่าเลย ปีกไก่ทอดน้ำปลาเหลืองๆอื้อหือหอมมาก นี่ครับผมซุปเห็ดแบบน่ากินมากครับ มาครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปกินแซ่บๆนะครับผมที่ช่องทางเพจ Facebook TIP KHAO YAI แล้วก็ YouTube นะครับ TIP KHAO YAI นะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามทั้งสองช่องทางด้วยนะทุกคนมาครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาหิวเข่าละ <laughs> หิวเข่าคือเก่าครับมือนี้ครับ คือเก่าเลยทุกคนเอ้ยมันบ่คือเก่าเลยมือนี้มันสิเป็นแบบ วันนี้มันจะเป็นแบบว่าอันนี้ทุกคนซุปเห็ดนะครับ เมนูแซ่บๆของเราวันนี้ จะเป็นเห็ดรวมนะ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> เขาใส่เห็ดอะไรมาบ้างแล้วทุกคน น่าจะรวมเห็ดแหละเออนะ แล้วก็นี่นะครับ เหมือนเดิมครั้งที่แล้วติดใจไก่ทอดน้ำปลานะครับ เป็นปีกไก่นะครับ ที่ขาดบ่ได้คือเก่าครับข้าวเหนียวนี่ ขาดบ่ได้เลยครับ มาครับผมเตรียมกับข้าวกับน้ำกับปลานะ ทุกคนก็ หาของแซ่บๆนะครับ มากินไปพร้อมๆกันนะครับ ไปครับผม ซุปเห็ดครับ <coughs> โอ้บ่ได้กินแบบโดนโดนหลายครับผม นี่เห็นยัง บู๊นี่ <laughs> โอ้จะแซ่บเลยวะแต่ผมชอบแบบอันที่แบบว่าเขาตำรวมกันนะ แบบนั้นแบบอร่อยมากเขาเอาไปเผาก่อนแล้วก็ตำ มาทุกคน ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรบ้างนะ โอ้โหแบบ <laughs> ลื่น อือหือ ก็เหมือนเดิม โห เจ้านี้แบบใส่เห็ดหูหนูมาด้วย <laughs> อืม แซ่บคือเก่าครับผมสุดยอด นี่มันเป็นเห็ดอันเนี้ยนี่นี่นี่ แล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นเห็ดออริจิ เฮ้ยแต่ น่าจะเป็นเห็ดพวกแบบว่า เห็ดบานเฮาไหมเห็ดปวกเห็ดเอียงเนาะมาเห็ดยังแซ่บเอาไปเผากวางสิไหมครับ แล้วก็ตำใส่กันแบบนี้โอ้ย เบิดคำสิเว้าเลย <laughs> ใส่กับปีกไก่ทุกคน อืม คือ ร้านนี้ครับผม ทำอาหารอร่อยมากทุกคนที่เป็นแบบพวกซุปอะไรเงี้ย ที่ผมกินก็จะมีซุปดอกไม้เนาะ ลาบอะไรแบบนี้ทุกคน แล้วก็มานี้ด้วยโอ้โหแบบอย่างอร่อย อร่อยทุกเมนูจริง อืม โอ้ปีกไก่แบบ ได้การขนาดเลย อื้อหือ จ้ำน้ำ อื้อหือ สุดยอด สุดยอด อืม อ่า ได้การโพดจังหวะนี้ ใส่ครับผม มาเลยครับผมไป พึ่งเขามาเลยครับกามา กินข้าวนำกันแซ่บๆด้วยครับ อืม พูดเหมือนไลฟ์สด อืม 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 โอ้ปีกไก่มาเดือดการโพด การขนาดเลยครับ อืม เออทุกคนใครแบบว่า <coughs> เพิ่งเข้ามานะครับผม ผมมีช่อง TikTok ด้วยนะ ชื่อช่องติบข้าวใหญ่เหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เราจะมีแบบว่าอะไรพูดคุยกันนะทุกคนกินข้าว คุยกับคนดูอะไรแบบเนี้ย อืม โอ้ ข้าวเดียวมาดีละ โอ้ ข้าวเดียวเสร็จมืออีกแล้วครับ <laughs> ไป อืม น้ำแบบอย่างนัว อืม อืมอืม มาครับผม โอ้ ไป รายการครับผมแซ่บแซ่บ ครับผมสำหรับวันนี้ก็อร่อยจริงทุกคนลองไปหาซื้อกันกินกันได้นะครับใครแบบว่ายังไม่เคยกินซุปเห็ดรวมนะทุกคนหรือว่า ซุปเห็ดนี่แหละ <laughs> ไม่รู้แต่เจ้ามันก็จะแบบว่าจะทำไม่เหมือนกันนะครับผมยังไงก็ใครอยากลองก็ซื้อกินได้นะครับผมตามตลาดทั่วไปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามช่องทางเพจนะครับผมติบข้าวใหญ่ของ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับติบข้าวใหญ่เหมือนกันนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไป